วันพีชซีซั่นที่ 21 ภาคเอ็กเฮดก็เดินทางมาถึงตอนที่ 1120 แล้วนะครับ โดยตอนนี้ก็มีชื่อว่าโลกสั่นสะเทือน การพิพากษาของผู้ปกครอง และห้าผู้เฒ่าที่เริ่มเคลื่อนไหว ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ และแล้วการประชุมเลเวลลี่ก็ได้ปิดฉากลง โดยที่ไม่มีการเปิดเผยความจริงถึงเรื่องที่ราชาคอบบ้านั้นถูกสังหารนะครับแต่เมื่อเห็นว่าราชาคอบบ้ากับวิวีไม่กลับมาสักที อิงอาลัม จาคา และเปรู ก็ได้ออกตามหาทั้งสองไปทั่วเมลิจัวแต่ก็ไม่มีวี่แวว และในขณะนั้นเองบนเรือที่เหล่าราชาใช้เดินทางกลับไปยังอาณาจักรของพวกเขา ก็ได้มีผู้ลักลอบขึ้นเรือมา ซึ่งคนที่ลักลอบขึ้นเรือมานั่นก็คือทางด้านของวีวีและก็วาโปนั่นเองนะครับโดยทั้งสองคนสามารถเล็ดลอดจากการตรวจตาของพวกเจ้าหน้าที่รัฐบาลขึ้นไปอยู่บนเรือของอาณาจักรเอกิสได้สำเร็จ จากนั้นวาโปก็ได้ติดต่อไปหานักข่าวมอร์แกนว่าพวกเขาอยู่บนเรือของอาณาจักรเอกิส นักข่าวมอร์แกนก็ตอบกลับมาว่ารับทราบ เดี๋ยวจะเอาสำนักงานบินไปใกล้ๆแล้วก็อ้างว่ามันทำข่าว และให้พวกเขาอาศัยจังหวะนั้นกระโดดขึ้นมาโดยอย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด ซึ่งวาโปก็ตอบกลับไปนะครับว่าเขาติดหนี้บุญคุณนักข่าวมอร์แกนซะแล้ว แต่นักข่าวมอร์แกนก็บอกว่าแค่นี้เรื่องเล็ก เพราะการที่พระราชาถูกหมายหัวแบบนี้ต้องเป็นข่าวใหญ่แน่ๆ ซึ่งนักข่าวมอร์แกนก็ยังบอกอีกนะครับว่าเขาอดใจรอที่จะฟังเรื่องนี้ไม่ไหวแล้ว นั่นจึงทำให้วีวียิ่งสงสัยนะครับว่าวาโปไปเห็นอะไรมากันแน่ แต่วาโปก็บอกว่าเขาไม่สามารถบอกได้ ยิ่งกับวีวีและยิ่งพูดยากที่สุด ก่อนที่จะไล่ให้เธอรีบกลับไปที่เรือของอาณาจักรตัวเอง แต่วีวีก็บอกว่าเธอจะไม่กลับไปนะครับ เพราะคนพวกนั้นคือคนของหน่วย CP0 ต่อให้กลับไปรวมตัวกับทุกคนได้ พวกนั้นก็คงตามไปชิงตัวเธอกลับมาอยู่ดี จากนั้นวีวีก็ขอยืมแมลงสื่อสารกับวาโปเพื่อติดต่อไปหาราชาคอบบ้า เพราะกลัวว่าเขาจะเป็นห่วง แต่วาโปก็บอกว่าไม่ได้ ห้ามเด็ดขาดทำให้วีวีสงสัยนะครับว่าเพราะอะไรทำไมถึงติดต่อหาพ่อของเธอไม่ได้ ซึ่งในขณะเดียวกันนะครับ ก็ได้มีการประกาศตามหาวีวีแล้วก็ซาโบไปทั่วเมลิจัว แต่ก็ไม่มีใครเจอตัวสักคน ส่วนทางด้านบอนนี่ที่แยกจากซาโบก็ได้แอบขึ้นมาบนเรือของอาณาจักรทาจิน และตอนนี้ก็กำลังรู้สึกหิวมาก ส่วนซาโบที่บาดเจ็บหนักก็ได้แอบมาซ่อนตัวอยู่ที่ท้องเรือของอาณาจักรลูลูเซีย ซึ่งซาโบก็คิดว่าถ้าไปถึงอาณาจักรลูลูเซียก็น่าจะพอหาทางไปต่อได้ และเขาก็นึกถึงคำพูดของราชาคอบบ้าที่ฝากฝังทุกอย่างไว้ที่เขา และบอกให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไป หลังจากนั้นไม่นานข่าวคดีฆาตกรรมราชาคอบบ้าแห่งอาณาจักรอาราบัสตา และการหายตัวไปของเจ้าหญิงวิวีผู้เป็นบุตรสาวก็ได้ถูกรายงานไปทั่วโลก จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัว ซึ่งผู้ห้าผู้เฒ่าก็ได้พูดถึงซาโบ ว่าเขานั้นมีโชคชะตาที่เลวร้ายมากเขาไม่เคยเห็นใครที่มีชีวิตห้อมล้อมไปด้วยคนจากตระกูลดีมากขนาดนี้มาก่อนเลย และผู้เฒ่าเซนเจกเซียแซตเทิลก็บอกเลยครับว่าอยากจะรีบจบเรื่องที่เกาะเอ็งเฮดโดยเร็ว แต่ทันใดนั้นเอง ท่านอิมก็ได้ติดต่อมา ว่าเขาอยากจะลองใช้มาเธอร์เฟมที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของเวกพัง ซึ่งผู้เฒ่าเซนเจกเซียแซตเทิลก็บอกว่าจริงอยู่ว่าถ้าไม่ทดลองใช้สักครั้ง ก็บอกไม่ได้เลยว่าเจ้าสิ่งนั้นเป็นของจริงหรือเปล่า ซึ่งผู้เฒ่าคนอื่นๆก็บอกว่าต้องรอดูผลทดลองก่อน และค่อยคิดว่าจะจัดการเรื่องเอ็งเฮดยังไง ส่วนสถานที่ทดลองถ้าเป็นทะเลคงไม่น่าเหมาะควรจะเป็นพวกป่าดีกว่า แต่แล้วท่านอิมก็ชี้เป้าไปว่าต้องเป็นอาณาจักรลูลูเซีย ซึ่งถึงแม้ว่าพวกห้าผู้เฒ่าจะทักท้วงว่ามีคนอาศัยอยู่เยอะ แต่ท่านอิมก็บอกว่าไม่ต้องสนใจนะครับผู้เฒ่าเซนมาคัสมาจึงน้อมรับคำสั่ง ส่วนผู้เฒ่าเซนเซฟเฟอร์จูปิเตอร์ก็สงสัยนะครับว่าทำไมถึงเลือกอาณาจักรลูลูเซีย ซึ่งท่านอิมก็ให้เหตุผลว่ามันอยู่ใกล้ที่สุด พวกห้าผู้เฒ่าก็บอกว่าจริงอย่างที่ท่านอิมว่า และพวกห้าผู้เฒ่าก็บอกกับท่านอิมนะครับว่าพวกเขาจะรีบเตรียมตัวทันทีโปรดรอสักครู่ และช่วงหลังนี้ประชาชนของอาณาจักรลูลูเซียก็ได้ทำการก่อปฏิวัติอยู่ด้วยจะได้เชือดไก่ให้ลิงดูซะเลย ซึ่งถ้าสักวันหนึ่งพวกเขาสามารถใช้พลังนี้ได้อย่างอิสระ การต่อสู้อันยาวนานก็จะถึงบทสรุปสักที จากนั้นก็ได้มีการเปิดเผยชื่อและตำแหน่งของทั้ง5ผู้เฒ่านะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย เทพนักรบฝ่ายวิทยาศาสตร์ เซนต์จักรเซียแซทเทิลเทพนักรบฝ่ายสิ่งแวดล้อม เซนต์มาคัสมาส เทพนักรบฝ่ายกฎหมาย เซนต์ท็อปแมนวอคิลี่ เทพนักรบแห่งการคลัง เซนต์อีธานวารอนวีนัสจูโร และคนสุดท้ายเทพนักรบแห่งการเกษตร เซนต์เซฟเพิร์ดจูปิเตอร์ และท่านอิมก็บอกกับพวกห้าผู้เฒ่าว่ามีอีกเรื่องที่จะให้พวกเขาไปจัดการนั่นคือต้องพาตัววีวีมาให้ได้ จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่กองทัพเรือนะครับ ซึ่งทางด้านอาคาอินุก็ได้รับรายงานว่าอาณาจักรทาจินและอาณาจักรอีกิสได้ทำการก่อกบฏ ซึ่งสาเหตุก็มาจากการยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดเลยทำให้มีหลายๆอาณาจักรก่อการจลาจลขึ้น แต่ทว่าในตอนนี้ก็เป็นยุคใหม่ของกองทัพเรือเช่นกัน ก่อนที่จะมีคำสั่งให้ส่งเซราฟิมออกไป และแล้วเราก็จะได้เห็นเซราฟิมที่เหลืออีก3ตัวที่ยังไม่เคยปรากฏตัวออกมา ซึ่งรวมกับที่เราเคยเห็นมาแล้วที่เกาะเอ็กเฮดทั้งหมด4ตัวก็จะครบ7ตัวพอดี โดยอีก3ตัวที่โผล่มาก็จะเป็นทางด้านของดองกิโฮเต้ฟามิงโก เก็กโคโมเลีย และคอโคไดนั่นเอง จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดกลับมายังปัจจุบันนะครับ ซึ่งซาโบก็ได้เล่าว่าทันทีที่ไปถึงลูลูเซีย ประชาชนที่ดักรออยู่ก็ได้จับตัวราชาเซกิกับเจ้าหญิงโคมาเนะไปขัง ส่วนตัวเขาที่ลอบขึ้นเรือมาด้วยนะก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น แต่ในตอนนั้นเองที่เขาเพิ่งได้เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์เป็นครั้งแรกเลยทำให้รู้ว่าเขากลายเป็นคนร้ายที่ปลงพระชนม์พระราชาไปแล้วและเป็นเพราะข่าวนั้นทุกคนเลยยกให้เขาเป็นวีรบุรุษ ซึ่งเขาก็อยากบอกความจริงกับทุกคน แต่สุดท้ายก็เลือกจะเงียบเอาไว้เพราะเดี๋ยวจะทำให้ไฟที่ฮึกเหิมอยากปฏิวัติของทุกคนมอดลงเปล่าๆและเป็นเพราะได้แรงบันดาลใจจากพวกเบตตี้ ชาวลูลูเซียหลายคนที่เขาพามาเลยอยากเข้าร่วมกองทัพปฏิวัติ ซึ่งในตอนนั้นเขาไม่สามารถติดต่อโดยตรงที่ไม่ใช้แมลงสื่อสารเข้ารหัสได้ เขาเลยใช้วิธีโทรสองต่อในเวลาเดียวกันกับที่แล่นเรือออกจากเกาะพอดี ซึ่งต่อให้ทางรัฐบาลดักฟังพวกนั้นก็ต้องเข้าใจว่าเขาอยู่ที่ลูลูเซียแน่ๆ แต่ที่จริงแล้วเขาออกเรือมาอยู่กลางทะเลพร้อมกับผู้คนที่อยากเข้าร่วมแล้ว อีวานคอฟได้ถามกับซาโบว่าการทำลายลูลูเซียก็เกิดขึ้นจริงในระหว่างที่เขาโทรใช่ไหม ซาโบก็บอกว่าใช่ บนเรือเองก็แตกตื่นกันใหญ่ เพราะมีหลายคนในนั้นทิ้งครอบครัวไว้ที่อาณาจักรด้วยทำให้พวกเขาต้องเห็นประเทศบ้านเกิดของตัวเองโดนถล่มจนหายวับไปต่อหน้าต่อตาแต่ก่อนที่ได้ฟังก็ถึงกับตกใจนะครับ และถามกับซาโบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซาโบก็เลยอธิบายให้ฟังว่าอยู่ๆก็มีเงาดำขนาดใหญ่ปกคลุมทั่วท้องฟ้า และพริบตาเดียวทุกอย่างก็หายวับไปกับตา เมื่อได้ยินแบบนั้นดากอนก็ตกใจมากนะครับ ก่อนที่จะถามซาโบว่ามันคือเงาอะไร ซาโบก็บอกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตหรือปรากฏการณ์ตามธรรมชาติแน่ๆแต่เป็นอะไรบางอย่างที่ดำมืดลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนือเมฆจากนั้นอีวานคอฟก็พูดแทรกขึ้นมานะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้เขาได้ยินซาโบพูดชื่ออิมออกมาซึ่งมันอาจจะนอกเรื่องไปสักหน่อยแต่ในหมู่ 20 ผู้ก่อตั้งที่สร้างโลกนี้ขึ้นมาเมื่อ 800 ปีก่อนมีราชาที่ชื่อเซนอิมแห่งตระกูลเนโรนาอยู่ก่อนที่อีวานคอฟจะเอาให้ซาโบดูนะครับว่าบนโลกนี้มีพลังพิเศษที่ทำให้คนไม่มีวันแก่ตายและการที่เรารู้ว่าพลังนั้นมาทำงานได้จริงก็แปลว่าต้องมีใครบางคนเคยพิสูจน์มาแล้วนั่นก็เท่ากับว่าต้องมีใครสักคนที่ไม่มีวันแก่ตายยังมีชีวิตอยู่ที่ใดสักแห่งบนโลกใบนี้ซาโบเมื่อได้ยินก็ถึงกับตกใจนะครับและถามกลับไปว่าสิ่งที่เขาเห็นนั่นก็คือคนที่ว่าอย่างนั้นหรอซึ่งอีวานคอฟก็บอกว่าเขาก็ยังไม่แน่ใจและที่ชื่อเหมือนกันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้แต่ถ้าหากผู้ห้าผู้เฒ่าได้เป็นถึงผู้ที่กุมอำนาจสูงสุดในหมู่เผ่ามังกรฟ้าและยกตัวเองเป็นลูกหลานของพระเจ้ามันจะมีใครที่ไหนในโลกอีกล่ะที่สามารถทำให้พวกนั้นยอมก้มหัวได้แล้วก็จะมีเรื่องเจ้าสิ่งที่ซาโบเห็นอยู่บนท้องฟ้าที่มีพลังขนาดที่ทำลายอาณาจักรได้ซึ่งมันอาจจะเป็นอาวุธที่ทางรัฐบาลสร้างขึ้นมาและคนที่สร้างของแบบนั้นก็มีแต่เวกาพังคนเดียวเท่านั้นแต่ดากอนก็บอกแหละครับว่าเวกาพังไม่มีทางสร้างเครื่องมือเข่นฆ่าผู้คนอย่างโหดร้ายแบบนั้นหรอกอีวานคอฟเลยพูดต่อว่าแล้วถ้าเป็นอาวุธโบราณล่ะถ้าอิมเป็นคนที่อยู่มาตั้งแต่ยุคโบราณมันก็จะเชื่อมโยงกันได้พอดีเลยซึ่งดากอนก็บอกว่าโรบินเคยพูดเอาไว้ว่าอาวุธโบราณนั้นมีอยู่จริงแต่ถ้ารัฐบาลมีอาวุธพวกนั้นอยู่ทำไมถึงไม่เคยนำออกมาใช้เลยทำไมถึงมาใช้เอาป่านนี้จากนั้นก็ตัดภาพไปที่แมรี่จวนในปัจจุบันที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนเสบียงนะครับแถมยังมีคนจากเผ่ามังกรฟ้าคนหนึ่งได้ถูกประหารชีวิตแต่ทว่าโลกกลับไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เลยและผู้ที่ลงมือพิพากษาคือสุดยอดวีรบุรุษผู้เคยสร้างวีรกรรมไว้ที่ดินแดนก็อดวัลเลมาแล้วในอดีตปัจจุบันเขาคือผู้บัญชาการสูงสุดแห่งภาคีอัศวินนามว่าเซนต์ฟิกาเลนกาลิงส่วนคนที่ถูกประหารนั่นก็คือชายที่เอาตัวเองเข้าปกป้องเผ่ามนุษย์เงือกเซนต์ดอกกิโฮเต้มายอกาสซึ่งเขาก็บอกแหละครับว่าใครก็ตามที่ลดตัวลงไปปกป้องพวกขยะคนผู้นั้นชั้นต่ำยิ่งกว่าขยะซะอีกแล้วในหาในวันพีชตอนที่ 1120 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครที่ชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ